สวัสดีครับ เพื่อนให้คุย ทุกคนมีเพื่อนสนิทใช่ไหมฮะเพื่อนสนิทเนี่ย สนิทคือสนิทสนิทคือหมายความว่าต้องรับโทรศัพท์ ทุกครั้งที่มันโทรมา หรือถ้าเราโทรไปมันก็จะรับโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทางการหรือไม่ทางการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญหรือไม่สำคัญ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสำคัญเวลาโทรหากัน มีอยู่วันหนึ่งฮะ เหตุการณ์นี้คือจำฝังใจเลยครับ ทุกคนเคยขนลุกทั้งตัวไหมครับขนลุกขนลุกว้าวเลยเหมือนแบบเหมือนเราดูคลิปวิดีโอผีแล้วก็แบบ มันทำให้เราตกใจอ่ะ แล้วก็แบบว้าว แล้วก็ขนจะรู้หูเหออะไรมันรู้หมดเลยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ เพื่อนคนนี้คือสนิทมาก แล้วก็ช่วงเวลาสักประมาณตี 3นะเราก็นอนอยู่ มันก็อยู่อีกที่หนึ่งใช่ไหมโทรศัพท์ดังขึ้นตริงริงติ้งตี 3เราก็หลับแบบลึกๆแล้วส่วนใหญ่ตี 3เนี่ย ถ้าเป็นช่วงเวลาของผีก็คือผีมันทำงาน ถ้าเป็นช่วงเวลาของโจรเนี่ยคือตี 3เนี่ยมันจะออกทำงานเพราะคนจะหลับลึกที่สุด ช่วงเวลาตี 3ผมหลับลึกมากๆ แล้วโทรศัพท์มันก็ดัง ช่วงเวลาเนี้ยถ้าโทรศัพท์ดังอ่ะมันจะเหตุการณ์ไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยมีใครเขาทำกันหรอกในการจะโทรหากันตอนตี 3ลองฟังเรื่องนี้ดีๆครับ จำลองเหตุการณ์นะตี 3นอนหลับสนิท มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์เพื่อนสนิทโทรมา คำพูดแรกที่มันพูดกับผมพูดว่า เฮ้ย กูอยู่บนหลังคา สถานีรถไฟอโศกนะเว้ย ตี 3พูดคำว่าอยู่บนหลังคา รถไฟฟ้าอโศก ในหัวผมมันปั่นไปเรื่องเดียว คือแม่งจะกระโดดฆ่าตัวตาย ตี 3ครับ ในเวลาไม่กี่เสี้ยววิ ผมลุกขึ้นมาที่นอน ขนลุกโอ้โหเรื่องในหัวมันคิดเรื่องเดียว แล้วก็แบบโทรศัพท์ เฮ้ยเป็นไรมึงเหี้ยอะไรเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตี 3เหี้ยอะไรเนี่ย มันพูดกลับมาหาผมว่า เฮ้ยเหี้ยใจเย็น พ่อกูได้โครงการเปลี่ยนน็อตบนหลังคา กูมาช่วยพ่อ มึงกำลังเปลี่ยนน็อตอยู่บนหลังคารถไฟฟ้าอโศกตอนตี 3วิวดี มันโทรหาผม เพื่อจะบอกว่าเหี้ยวิวโคตรดีเลย มึงไม่เคยเห็นแน่มุมนี้ ผมตอบกลับไปว่า ไอสัตว์เรื่องวิวไว้ก่อน มึงใจเย็น มึงลองคิดดูตี 3มึงโทรหากูแล้วข้อความแบบนี้ มึงว่ากูจะรู้สึกไงห่าเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยววันนี้ค่อยคุยวางสายปั้ง เชื่อไหม ผมแม่งจากขนลุกก็ผมตลกตัวเองมากเลยแบบ คนเราเนี่ยฮะ เนี่ยคือเพื่อนสนิทแม่งจะทำเรื่องพวกนี้ใส่เรา คุณล่ะครับ มีเพื่อนสนิทแบบนี้ไหม จริงกับเพื่อนน่ะไม่ให้คุยหรอกเรื่องเนี้ย ผมเองเนี่ยที่จะให้คุยมันเนี่ย